น้องมาไกลเลยนะ โห ถ้าในอนาคตถ้าจะส่งปลากัดประกวดอาจจะต้องเรียนวิธีการห่อพัสดุแบบนี้แล้วแหละ ห่อใบตองมา นึกว่ากินหมก เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ที่หมกทะเลหมกเนื้อ หมูยอปะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีก็เลยตัดสินใจนำน้องเทใส่แก้วไปปรับอุณหภูมินะ เพราะว่าไม่รู้ว่าถุงที่เขาห่อมา มันสะอาดหรือเปล่า เพราะว่าน้องก็ต้องอยู่ในน้ำในตู้ปลาอีกหลายวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ยูสุรู้สึกว่าจะปรับตัวเก่งนะ ถ้าเทียบกับโอนิ โอนิก็จะเหมือนแบบเป็นปลาเรียบร้อยเรียบร้อย ขี้เขิน ขี้อาย คล้ายๆพี่ราเมงเลย โอ้ สังเกตนะว่าฮาร์ฟมูนเนี่ย จังหวัดนครปฐมฟาร์มเยอะมากเลยนะ เราก็ไม่มีหน้าร้านนะ เราก็ดูแบบออนไลน์แล้วก็เอฟมาเนี่ยแหละ ถ้าเทียบกับไปที่หน้าร้าน เจ เจ ได้มาตัวเผลอๆหนึ่งตัวก็เท่ากับไปไปแบบไปจัดมาที่ เจ เจ ใช่ไหม จตุจักร แต่อันนี้ได้มาสองเลยนะ แล้วแล้วเราก็เป็นนักฝึกหัดเลี้ยงปลากัดมาประมาณสองเดือนแล้วนะ
วันที่สิบสองสิงหาคมอูนิ
เลี้ยงแบบถูกๆผิดๆช่วงแรกๆที่เลี้ยงชาเขียวตอนนี้ก็ปลางอกนะฮะ
ฮาร์ฟมูนโอ้ยน้องตัวเล็กกระปิ๊ดเดียวเอง มาจากนครปฐมเลย ยูซู
ตอนนี้มีห้าแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดือนหน้าเด็กๆกลับมาจากงานประกวดก็จะเป็นแปดตัว
ปรับอุณหภูมิน้องๆนะ อือหือ
โรคโหลงอกปลางอกมีอยู่จริง
ดูร่าเริงนะเราอะ
กระชอนตักปลาก็มีหลายแบบนะ แบบนี้คือ work สุดตักไปในน้ำพร้อมน้องๆเลย อันนี้ก็ทำหางปลาฮาร์ฟมูนเป็นรอยหลายรอบแล้ว สองอันนี้ก็ว่าเดี๋ยวจะไปเลิกใช้ไม่จำเป็น ส่วนนี้ก็เล็กไปนะ แล้วที่ซื้อซื้อมาเพิ่มเนี่ย อันเนี้ย อุ้ย ดูดิ มันตักปลาไงก่อน ปลาช้ำพอดี เอาไว้ตักน้ำใส่แก้วให้เด็กๆเนี่ยแหละ บางทีอุปกรณ์เราเอฟมาออนไลน์มันก็ไม่สามารถจะใช้ได้ครบทุกอันนะ หลังจากพับอุณหภูมิเสร็จ ก็ไม่ค่อยอยากจะใช้ไม้ตักในแก้วนะ เพราะเคยตักแล้วก็ตัวก่อนๆหางช้ำมั่ง ปากเป็นแผลมั่ง ก็เลยใช้วิธีนี้น่าจะปลอดภัยต่อเด็กๆ แล้วก็ไม่ทำให้หางกับตัวช้ำด้วย ก็ค่อยๆลีนน้ำออกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ค่อยๆนำน้องหย่อนใส่ตู้ มีใครเคยใช้วิธีเหมือนเราไหม ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ไม้ตักกันใช่ปะ แต่ไม้ตักปลาของต่ายมันไม่ค่อยที่จะโอเคสักอันนะ ได้โอเคโอเคมาอันเดียวแหละ ไอ้ที่มันเป็นพลาสติกอันใหญ่ๆ แล้วดูน้องๆแต่ละตัว เวลาเขาแผ่เขากางก็ตัวใหญ่ใหญ่เลยนะ แง่ยูสุลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้องอูนิ เราจะมาเข้าแก๊งเจแปนฟู้ดนะ ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจ คือส่วนตัวช ชอบชาเขียว ชอบกินอะไรพวกอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้ว มันราคาสูงอะ
กางดีจังเลย
ดูชี น้องตัวเล็กๆ แต่หางฟูมาก กางดีกระโปรงนี่สะพรึง ส่วนอูนิก็เพิ่งปรับตัวนะ ก็ต้องให้เวลาน้องเขาหน่อย เขาอาจจะว่ายร่าเริงในอนาคตก็ได้ รอเขาปรับตัว โอ้ย เห็นอูนิแล้วเหมือนชาเขียวที่จากไปอยู่บนดาวเลย เห็นแล้วคิดถึงชาเขียวจัง